อโรคยา ปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ 8 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ วันนี้เป็นวันพระนั่นเอง เป็นวันพระแรม 15 ค่ำ เดือน 8 นั่นเองนะครับผม เป็นวันสำคัญของพี่น้อง ชาวไทยและก็ชาวพุทธทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองนะครับผม สำหรับวันพระวันนี้ ในห่วงช่วงเวลานี้เรียกว่า แดดร่ม ลมตกนี้นะครับผม ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์ อันเป็นของดีของวิเศษ ซึ่งได้รับความ เรียกว่านิยมเป็นมหานิยมมาแต่โบราณกาลนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่ได้รับความนิยมเป็นยอดนิยม มาตั้งแต่โบราณกาลที่ทุกท่าน ได้ทัศนาอยู่ในขณะนี้ ก็ จัดอยู่ในประเภท พระ ปิดตามหาลาภนั่นเองนะครับผม พระปิดตามหาลาภนี้ มีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่ยุคโบราณกาล นะครับผมได้เรียกว่า ปลุกเสก พุทธคุณให้อนุชนคนยุคหลังๆได้กราบไหว้สักการะบูชาเพราะว่ามีความเชื่อความศรัทธาว่า จะเด่นไปทางด้านโภคทรัพย์ การทำมาหากินขึ้นเมตตามหานิยมและก็ปกป้องคุ้มครองภัยอันนี้เป็นต้นนะครับผม ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนู้นยุคสมัยท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอย่างนี้ นะครับผมหลวง พ่อแก้ววัดเครือวันแห่งเมืองชนอย่างนี้ หรือ ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม สำหรับวัตถุมงคลทิพย์ที่ เป็นรูปแบบ ทรงพระปิดตานี้ มีที่มาที่ไป นะครับผม มีประวัติได้กล่าวเอาไว้ว่า พระปิดตานี้ เป็น อัครสาวกพระองค์หนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั่นเอง อัครสาวกพระองค์นี้ เรียกว่าเป็นเลิศในหลายๆทางนะครับผม พระองค์ทรงมีพระนามว่า พระควัมปติ หรือที่เราจะทราบนามของพระองค์ว่า พระมหากัจจายนะนั่นเองนะครับผม ความเชื่อความศรัทธาแห่ง รูปแบบของพระปิตาหรือพระมหากัจจายนะนี้นะครับผม เรียกว่าอย่างที่กราบเรียนว่า มีความเชื่อความศรัทธาว่า ดลบันดาล โชคลาภ เงินทอง มีกิน มีใช้ เหลือกินเหลือใช้สมบูรณ์พูนสุข ดัง เหมือนกับองค์พระ มหากัจจายนะที่เราได้เห็นได้ทราบได้กราบไหว้สักการะบูชา กันแต่โบราณกาลมานั่นเองนะครับผม โดยมีความเชื่อศรัทธา กันเพิ่มเติมอีกว่า บารมีของพระมหากัจจายนะ หรือ พระควัมปตินี้จะสามารถ ดลบันดาล ทางด้านโชคลาภเงินทอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทำให้มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขอย่างที่กราบเรียนนะครับผม สำหรับ รูปแบบ ของการ ปิดทวารอีกประเภทหนึ่งก็คือปิดทวารทั้ง9อย่างที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้เป็นพระปิดตาผงพุทธคุณ ของวัดสะพานสูงเมืองนนทบุรีปากเกร็ดเมืองนนทบุรีนั่นเองแต่ถ้ามีอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าปิดทวารทั้ง9ก็เรียกว่าปิดตาปิดหู ปิดจมูก ปิดปาก แล้วก็โยงมือปิดก้นนั้น เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระมหาอุดนั่นเองนะครับผม ถ้าเป็นพระมหาอุดประเภทปิดทวารทั้ง9หมดนี้จะมีอุปเทศเกี่ยวข้อง เรียกว่า เป็น สัญลักษณ์ ของพระควัมปติ ท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติ จึงได้ปิดทวารทั้ง9ให้สนิทนั่นเอง เรียกว่าไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลาย เป็นความดับสนิท ของอาสวะกิเลสต่างๆ ที่ไม่อาจจะเข้ามาแผ่วพานได้เลยนั่นเองนะครับผม อันนั้นก็เรียกว่ามีความเชื่อความศรัทธาว่าป้องกันสัพพะอันตรายทั้งปวงได้ด้วยนั่นเองนะครับผม สำหรับ วัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ดเมืองนนทบุรีนี้ องค์ปฐมที่สร้างพระปิตาอันลือลั่นโด่งดังไปทั้งในประเทศถึงต่างประเทศ เรียกว่าเป็นสุดยอด พระปิตาองค์หนึ่งของเมืองไทยนั่นเองก็คือท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับผม แต่ว่าองค์ท่านนั้นสร้างพระปิตาอายุมาก็100 กว่าปีแล้ว ก็เรียกว่า แทบจะเป็นตำนานไปนานแล้วนั่นเองนะครับผม ตามตำราของสายวัดสะพานสูงนี้ก็จะสมัยองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมท่านออกธุดงค์นั้นท่านก็จะเก็บ บรรดาพวกรากไม้มงคลทั้งหลายสิ่งวิเศษศักดิ์สิทธิ์ในป่าเขาลำเนาไพรรวบรวมเอามาไว้เมื่อกลับมาอยู่ที่วัดสะพานสูงนี้ จึงได้ มาผสมกับผงพุทธคุณ ผงยันโสรส อันโด่งดังลือชื่อของวัดสะพานสูงนั่นเองนะครับผม แล้วก็ได้นำมาล้อมรวมสร้างเป็นพระปิดตา ของวัดสะพานสูงเนื้อผงพุทธคุณล้วนๆ คลุกรักก็มีจุมรักก็มีเพื่อรักษาสภาพขององค์พระให้คงทนถาวร สืบต่อไปนั่นเอง จึงเป็นเอกลักษณ์ของทางวัดสะพานสูงด้วยนั่นเองนะครับผม ครั้นกาลเวลาต่อมา วิชานี้ก็ได้ตกทอดมายัง ท่านเจ้าพระคุณ หลวงปู่กลิ่น ลูกศิษย์เอกของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็ตกทอดมาถึงท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง กระทั่ง เจ้าอาวาสองค์ถัดๆมา จนถึงยุคปัจจุบัน ในปี 2556 ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อขาวเจ้าอาวาสยุคปัจจุบันนี้ ท่านก็ได้ใช้สูตรใช้ตำราสาย วัดสะพานสูงของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมนู่นแหละครับผม นำมาสร้าง พระ ปิดตามหาลาภ พิมพ์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนก็คือพิมพ์ชลูดนั่นเองนะครับผม นำผงพุทธคุณต่างๆที่ทางวัดได้มีสะสมเอาไว้นะครับผม นำมา กดพิมพ์ เป็นรูปพระปิดตามหาลาภ พิมพ์ชลูด ดังที่ทุกท่านได้ ทัศนาอยู่ในขณะนี้แล้วก็จุ่มรักสีดำๆนี่แหละครับผมแต่ได้รักษาสภาพพระให้นานแสนนานนะครับผม สำหรับพระปิดตา องค์ที่นำมาประกอบรายการนี้ เป็นพระปิดตา นะครับผมเนื้อผง ชุบรัก เนื่องในอายุวัฒนมงคล ของท่านเจ้าอาวาสหรือหลวงพ่อขาวนี้ ครบ5รอบ หรือ60ปี นะครับผม60ปีจึงได้จัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกขึ้นในปีพ.ศ. 2556 เรียกว่าได้จัดพิธีใหญ่ เต็มรูปแบบเต็มสูตร ของสายหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงทุกประการนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นองค์พระนี้จึงเรียกว่าดีนอกและดีใน เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ที่มีผง มวลสารในสมัยของหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่น หลวงพ่อทองสุข ผสมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลอง ส่องกล้อง ลงดูรายละเอียดของพระปิดตามหาลาภสายวัดสะพานสูง ปี 2556 ไปพร้อมๆกันนะครับผม ปี 2556 ปีนี้ก็ 2564 ก็เรียกว่าการเวลานั้นผ่านไปเร็วไวมาก เกือบ10 ปีแล้วนะครับผม ท่านใดที่เก็บรักษาอยู่ก็เก็บรักษาให้ดีนะครับผมเพราะว่า เป็นเนื้อผงพุทธคุณ อย่างที่กราบเรียนว่าดี ในแล้วก็ดีนอกนั่นเอง ดีในก็คือว่าเนื้อของพระนั้น เป็นเนื้อผงพุทธคุณ แล้วก็ว่านมงคลมหาเมตตามหานิยม ตั้งแต่สมัยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุข เป็นเชื้อสายของทาง วัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดเมืองนนทบุรีตกทอดกันมานั่นเองนะครับผม แล้วก็เอกลักษณ์อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นพิมพ์ชลูด ชุบ รักหรือว่าจุ่มรักนั่นเอง นะครับผม ส่วนดีนอกก็คือทางวัดได้ทำพิธีเรียกว่าพุทธาภิเษก เรียกว่ายิ่งใหญ่เต็มสูบ ตามรูปแบบของทางวัดสะพานสูง ทุกประการนั่นเองนะครับผม สำหรับภาพนี้เป็นภาพกล่องบรรจุวัตถุมงคลรุ่นสำคัญนี่แหละครับผม เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ลงลายไทย เดินลายไทยแล้วก็ลงทองนั่นเองนะครับผม ตัวหนังสือไทย ตัวโค้งๆนี่แหละครับผม อายุวัฒนมงคล 5 รอบ 60 ปี ก็เป็นเลขไทย เลขไทยนี้เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับผม ถัดมานี่เป็นนามของ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับผม คือท่านพระครูอมร สุภการ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูง จ.นนทบุรี แล้วก็เลขไทย 2556 เรียบ ง่ายแล้วก็ชัดเจนดี แล้วยิ่ง กล่องเป็นสีขาว ตัวหนังสือสีทองลายทองนี่เรียกว่า เห็นแล้วมีคุณค่าสูงยิ่งนั่นเอง เพราะว่าธาตุทองนั้น เป็นธาตุแห่งความ สัญลักษณ์ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์พูนสุขร่ำรวยนั่นเองนะครับผม ด้านในนั้นก็จะเป็น ฟองน้ำนะครับผม บรรจุองค์พระ ปิดตามหาลาภรุ่นนี้เอาไว้ ซึ่งฟองน้ำอันนี้พื้นล่างเป็นสีขาวก็จะเป็น มีฟองน้ำสีแดงแรงฤทธิ์ล่ะครับผม สีแดงรางวัลที่หนึ่ง สีแดงสีแห่งพลัง นะครับผม เดี๋ยวเราลง ดู สีแดงแรงฤทธิ์ที่บรรจุพระองค์พระไปพร้อมๆกันนะครับผม องค์พระนั้น ขนาดหรือว่าไซส์กำลังงาม ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป มัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง พุทธลักษณะอย่างที่กราบเรียนว่า องค์พระนั้น นั่งสมาธิราบนะครับผม สมาธิราบ เรียกว่า ลอยองค์นั่นเอง ยกพระหัตถ์ทั้งสองข้าง ปิดพระพักตร์หรือว่าปิดตาเนี่ยแหละครับผม ถ้า ปิดทวารทั้ง9จะเรียกว่ามหาอุดแต่ถ้าปิดตา ก็เรียกว่าพระปิดตามหาลาภผงพุทธคุณ ยอดนิยมการค้าการขายโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนั่นเองนั่นแหละครับผม เพราะว่าพระดีในนี้ก็คือว่าไม่ได้ใช้โรงงาน เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ล้วนๆนั่นเองแล้วก็มา จุ่มรักนั่นเองดำๆนี่แหละครับผม พิมพ์นี้จึงเรียกว่าพิมพ์ ชะลูดอันเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของ ทางวัดสะพานสูงโดยตรงนั่นเองนะครับผม เกือบ10 ปีผ่านมาแล้วนะครับผม ถ้าเราจะไปนิมนต์องค์ต้นฉบับของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่เอี่ยมแล้วก็เป็นตำนานไปนานแล้ว เป็นพระของเศรษฐีไปนานแล้วนะครับผม พุทธคุณนี้สายนี้ ครอบจักรวาล นั่นเอง เมตตามหานิยม โชคลาภการค้าการขายดี เรียกว่า แฝงไปด้วย คงกระพันชาตรีด้วยนั่นเอง ปกป้อง คุ้มครองชีวิตเป็นเลิศนั่นเองนะครับผม อันนี้คือการพุทธลักษณะของ พระองค์พระสังกัจจายนะ ปางปิดพระเนตรหรือว่าปิดตานั่นเอง นั่งสมาธิราบนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลัง จึงเรียกว่าพิมพ์ ชลูดหรือว่าลอยองค์นี่แหละครับผม ทำให้ดูแล้ว สวยงามสง่า การจุ่มรักนี้มีมาแต่โบราณกาลนะครับผม จะได้ รักษาสภาพของพระเอาไว้ให้นานแสนนานนั่นเอง เอาละครับชัดเจนแล้วนะครับผม เกือบ10 ปีแล้วนะครับผม บางท่านนั้นเห็นสะสมแขวนพระปิดตาล้วนๆเลย ก็เรียกว่ากิเลสคนละตัวนั่นเอง บางท่านก็ผสม3 องค์ 5 องค์ 7 องค์ 9 องค์ แต่บางท่านนี้พระปิดตา ล้วนๆเลย เดี๋ยวลองวัดดูขนาด ของพระปิดตา รุ่นนี้ดูนะครับผม ขนาดกำลังงามนะครับผม 2 เซนติเมตร ถือว่ากำลังงาม ความสูงขององค์พระ 3 เซนติเมตร นี่แหละครับ มัชฌิมาปฏิปทา ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่ ลองดูฐานกว้าง ฐานกว้างก็ ยังไม่ถึงเซนครึ่งนะครับผม ประมาณ 1.4 โดยประมาณนะครับผม 1.4 อันนี้เป็นฐานขององค์พระ นี่แหละครับผมก็ว่า 2 เซนติเมตรแหละครับ เราจะสังเกตด้านข้างขององค์พระว่าเป็น ด้านข้างนะครับผม ลักษณะเรียกว่า เป็นพิมพ์ประกบนั่นเองนะครับผม นี่แหละครับเป็นพิมพ์ประกบ จะเห็นเส้นนะครับผม เรียกว่าพิมพ์ประกบนั่นเอง เอาละครับผมชัดเจนขึ้นมาเยอะแล้วครับ อันนี้คือด้านข้างขององค์พระนะครับผม อันนี้เป็นฐาน เราจะไม่เห็นเนื้อในขององค์พระนะครับผม เพราะว่า ชุบรักหรือว่าจุ่มรักรักษาสภาพเอาไว้นั่นเอง จะได้อยู่เป็น ร้อยร้อยปีนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ ให้ความเมตตากดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม เราจะไม่เห็นเนื้อในนั่นเอง กราบขอบพระคุณล่วงหน้า สำหรับ บางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม กำลังงามนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มัชฌิมาปฏิปทาอย่างที่กราบเรียนนั่นแหละครับผม เหมาะสำหรับแขวนเดียวก็ได้เพราะว่าในสายนี้ มีเรียกว่าเป็นยอดนิยมของมหาชนทั้งหลายอยู่แล้วนะครับผม เมตตา มหานิยม สูงยิ่งนัก โภคทรัพย์โชคลาภทำมาหากินค้าขายดี นะครับผมจึงเรียกว่าพระปิดตามหาลาภนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าประคุณ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูงหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงและเจ้าอาวาสแห่งวัดสะพานสูงอำเภอปากเกร็ดเมืองนนทบุรี ตราบถึงปัจจุบันนี้ ขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิต อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรมหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ประกอบธุรกิจการค้าการขายสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีประชุมชนทุกทั่วสารทิศได้พากันหลั่งไหลกันเข้ามาสนับสนุน อุดหนุนเกื้อกูลเจือจุน อย่าได้ขาดสาย ประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษ ขอได้เมตตาแผ่พระรัศมีให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลาย ภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมาลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัยแก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเถิน ขอให้สำเร็จผล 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 โดยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งองค์ท่านเดชพระคุณหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูง หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง และบารมีองค์หลวงพ่อเจ้าอาวาส ตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ แห่งวัดสะพานสูงเมืองปากเกร็ด นนทบุรีด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ